การล่มสลายของอาณาจักรมายาเกิดขึ้นได้ยังไง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ History Bite เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เรานำมากัดสั้นๆ ให้เข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวสุดลึกลับ ว่าการล่มสลายของอาณาจักรมายาเกิดขึ้นได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะคะ อารยธรรมที่สร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่และถอดรหัสดวงดาว ทำไมถึงหายไปจากโลก พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สาม ถึงศตวรรษที่ เก้า อารยธรรมมายาในเมโสอเมริกา คือหนึ่งในอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดค่ะ พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ครอบคลุมเม็กซิโกตอนใต้ กัวเตมาลา และเบลิส มีเมืองใหญ่ๆ อย่างติกันปาเลงเก และชินเซนอิซา มายาเก่งทั้งคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และเกษตร สร้างปฏิทินที่แม่นยำ และระบบชลประทานสุดล้ำ แต่ถึงเก่งขนาดนี้ ในช่วงศตวรรษที่ แปด ถึงศตวรรษที่ เก้า เมืองสำคัญหลายแห่งก็เริ่มร้าง และอารยธรรมนี้ก็ค่อยๆล่มสลาย อยากรู้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น จุดเริ่มต้นของการล่มสลายไม่ได้มาจากเหตุการณ์เดียว แต่เป็นหลายเหตุหลายปัจจัยรุมเร้าในเวลาเดียวกัน อย่างแรกก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อม นักโบราณคดีพบว่าช่วงศตวรรษที่ แปด มายาเผชิญภัยแล้งที่รุนแรงและยาวนานหลายทศวรรษ ฝนที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็หายไป การเกษตรที่พึ่งพาน้ำฝนก็เริ่มล้มเหลว ประชากรที่มีเพิ่มมากขึ้นทำให้ทรัพยากรอาหารและน้ำยิ่งขาดแคลน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่ต้องเลี้ยงคนนับหมื่น นอกจากภัยแล้ง ปัญหาการเมืองก็รุนแรงไม่แพ้กันค่ะ มายาไม่ได้มีอาณาจักรเดียว แต่เป็นเมืองและรัฐที่แข่งขันกันเอง บางเมือง เช่นติกันและกาลักมุน มีสงครามแย่งชิงอำนาจอย่างต่อเนื่อง การสู้รบทำให้ทรัพยากรสูญเสียและเมืองอ่อนแอลง นอกจากนี้การบริหารที่เน้นชนชั้นสูงและกษัตริย์เริ่มไม่ตอบโจทย์ ประชาชนเริ่มสูญเสียศรัทธาในผู้นำที่อ้างว่าเป็นตัวแทนเทพเจ้า เมื่อภัยแล้งทำให้พิธีกรรมขอฝนล้มเหลว ความเชื่อมั่นยิ่งแตกสลาย หลักฐานจากโบราณสถานแสดงให้เห็นว่าเมืองใหญ่ๆถูกทิ้งร้าง ผู้คนย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือหันไปพึ่งชุมชนเล็กๆ ในช่วงศตวรรษที่ เก้า ถึงศตวรรษที่ สิบ เมืองหลักในที่ราบลุ่มมายา เช่นดิกันและโคปัน ถูกทิ้งร้างเกือบทั้งหมด อารยธรรมมายาในยุคคลาสสิกสิ้นสุดลง อย่างไรก็ตามมายาไม่ได้หายไปทั้งหมดนะคะ ชุมชนในที่ราบสูงและทางเหนือ เช่นชิเซนอิซา ยังคงอยู่ต่ออีกหลายศตวรรษ แต่ไม่เคยกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิม ในระยะยาวการล่มสลายนี้เปิดทางให้อารยธรรมอื่นๆ เช่น เอซเท็กขึ้นมามีบทบาท และเมื่อสเปนมาถึงในศตวรรษที่ สิบหก มายาที่เหลือก็เผชิญการถูกยึดครอง ถ้าจะสรุปนะคะ การล่มสลายของมายาเกิดจากภัยแล้งที่ทำลายการเกษตร สงครามภายในที่บั่นทอนความมั่นคง และระบบการเมืองที่ล้มเหลวในการรับมือวิกฤต คุณคิดว่าถ้ามายาสามารถจัดการทรัพยากรได้ดีกว่านี้ อารยธรรมของพวกเขาจะยืนยาวถึงวันนี้ไหมคะ ลองแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ